มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาสอนนักเรียนทำเกี๊ยวซ่ากันนะ วันนี้จะทำสองไส้ไส้ไก่กับไส้กุ้ง
พี่
ส่วนผสมก็จะมีแป้ง
พี่ว่าได้ยัง
น้ำ เกลือ ผสมรวมกัน แล้วก็หมักไว้ ส่วนไส้ก็จะมีกะหล่ำปีแครอทหอมหัวใหญ่ แล้วก็ขิง
ไม่ได้
คั้นน้ำนะ ทุกอย่างคั้นน้ำ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยซอยซอสน้ำตาล
อยากจะลืม
น้ำมันงา แล้วก็แป้งมันผสมรวม
ใส่ช้อน
ใส่เลยอย่างนั้นแหละ
กัน
สั่งเพิ่มใช่ไหม
ใช่เพราะว่ากำลังเป็นโลนึงไง
ใส่กระหล่ำเพิ่ม
ผสมส่วนผสมให้เข้ากันให้หมดแล้วก็ใส่ไก่ลงไป
หอมสามร้อย
ต้นหอมยังไม่มี
คนให้ไก่มันเข้ากันกับ
พอแล้ว
เอาต้นหอมไหม
ตัวน้ำซอส แล้วค่อยใส่ผักลงไป
เอาวิธีอ่าน
ที่อายที่ตรงที่ว่าไม่กล้าไปไหนเพราะควันมันเอาไก่ใส่ใช่ไหมป้า
คนให้มันเข้ากันให้ดีชิมรสให้ให้มันได้
ผสมเครื่องปรุงให้เข้ากัน
อ่านัวๆหน่อยแต่เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะ
คนให้เข้ากัน
อืม สูตรเราเราเราที่นี่เราจะไม่กินผงชูรสกัน
มีแป้งข้าวโพดมันมีขายในนั้นอยู่แล้ว
ก็เด็กนักเรียนก็ตั้งใจเรียนมาก เพราะว่าอ่า
จะใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้นะผสมกัน
เขาจะเอาไปเปิดตลาด
หรือว่าจะจะบีบน้ำเสร็จ
วันศุกร์นี้ก็ตั้งใจขมักเขม้น
ทำน้ำซอสใส่ไปในผักก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดไม่ได้ แต่ที่ว่า ผสมอย่างเงี้ย น้ำตาลอะไรอะไร
ใช่
บีบน้ำออกให้หมดนะคะถ้าเราบีบน้ำออกไม่หมดไส้เราก็จะแฉะแล้วก็จะเค็มด้วย
ชอบแบบที่พี่ทำนั่นแหละเพราะปกติ
เพราะว่าเราเอาเกลือน่ะ โรยบนกระหล่ำเพื่อที่จะให้น้ำกระหล่ำมันออกนะ เสร็จแล้วก็คลีนค่ะ นักเรียนมีงงนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลัง ครูดูดูครูคนนี้ แล้วเราจะมาเริ่มตัดแป้งนะคะ แป้งหนึ่งก้อนเราใช้สิบห้ากรัม ไส้สิบห้ากรัม
ขอบคุณค่ะเสียงดังขอโทษแฟนเราเลยฮะแพลวลืมแพลวรีบค่ะ
ดัมบิงหนึ่งชิ้นจะมีสามสิบกรัมนะคะ นี่ เด็กนักเรียนยังชั่งตลอด ดูสวยงามเหมือนคุณครูเลยค่ะ
อุตส่าห์มาแบบ
เด็กนักเรียนไม่ให้สอนนะคะเขาบอกว่า
เมื่อวานทำกับข้าวนะวันนี้
ถ้าทำงวดหน้าเขาต้องมาทำบ้านคุณครูอีก
ก็เลยไม่ทำ ค่ะ
ถ้าคุณครูสอนก็เลยไม่ไม่ไม่สอนนะคะ ให้เด็กนักเรียนทำคนเดียวค่ะ หกร้อยตัว ทำเข้าไป
พยายามฟังที่ป้าสอนให้ทำนี้
สวยงามค่ะ สวยงาม
ฮะ ป้าบอกให้ทำข้างบนสูง
สวยงามเหมือนคนสอนเลยค่ะ
ข้างบนมันสวยนะเวลาบีบน่ะ เวลาบีบก็จะบีบเนี่ย ไม่แป้งแฉะ
เฉะใช่ไหม น้ำเยอะเกิน
แป้งเกิน
ไม่หรอกก็ห้าร้อยก็ปกติเลยพี่ไม่ได้ใส่เกินเยอะแม้แต่กระบวยเดียวเลย
ห้า ร้อยห้าร้อยปกติแล้วทำไมแป้งเกินมาสี่สิบกรัม
ไม่รู้อ่ะ อันนี้บอกไม่ได้เลยแพลวก็แพลวช่างตามที่พี่พาทำ
โอ้
เอานะลองดูว่ามันจะ
อันนี้ก็
มันจะมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาแต่เราไม่มีปัญหาแต่เราจะพับยาก นั่นแหละ ถ้าว่าถ้าว่ากลัวตัวมันเล็กไปจีบแรกก็ไม่ต้องให้มันชน
ไม่ต้องให้มันชนกัน
เอ่อจีบแรกให้มันมีห้องช่องไฟนิดนึง
อ๋อไม่ต้องให้มันชนกัน
อ่ามันจะได้ตัว
ใหญ่ขึ้นมา
ตัวกว้างอีกหน่อยหนึ่งประมาณนี้
พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเอามาแช่แข็งไว้แบบนี้นะ อ่า พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาแช่แข็งนี้พอมันแข็งเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กล่อง แบบนี้ กล่องละแปดตัวเราจะขายสิบเหรียญ เราก็จะเอาไปขายสิบเหรียญ อ่า ถ้าลูกค้าเอาไปลูกค้าอยากจะ ทอดก็สามารถทอดได้ทั้งแข็งๆเลย หรือถ้าใครจะเอาไปต้มก็เอาไปต้มได้ ไปต้ม ไปต้มเพิ่มอีกหรือใครจะไปทอดก็ไปทอดเหมือนเกี๊ยวซ่าทางบ้านเราน่ะก็จะประมาณแค่นี้ นี่ แต่ว่าคลิปผสมแป้งมันไม่มีเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง ตัวสวยน่ารักเห็นไหมเนี่ย โอ้นี่นักเรียนคนนี้ นักเรียนคนนี้เก่งมากเลยดิสวยงามตัวเท่ากันเป๊ะเลย อืมเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะ ขายตัวละหนึ่งเหรียญ อันนี้อันนี้ทำขายแต่ขายคู่กับคู่กับไวน์นะเราจะขายแปดตัวสิบเหรียญ เพราะเราจะมีน้ำจิ้มให้ เราจะทำไปให้เขาชิมก่อนแล้วเราก็จะขาย โอเคแล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบาย มีปุ่มอะไรให้กดกดให้หมดทุกปุ่มเลยนะเพราะนานๆจะได้เข้า YouTube สักทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนตามเลยนะช่วยช่วยกดกันหน่อยนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ